พั้นช์วรกาญจน์รับห่างคนรักช็อกพั้นช์วรกาญจน์เผยห่างสามียืนยันยังไม่เลิก ทำแฟนๆช็อกไปตามๆกันหลังนักร้องสาวพั้นช์วรกาญจน์เปิดใจถึงความสัมพันธ์กับสามีหลังถูกถามถึงเรื่องทายาทซึ่งพั้นช์ได้เผยว่าไม่ได้คิดแล้วค่ะยังไม่พร้อมดีกว่าขี้เกียจคาดหวังแล้วกับสามีก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้แล้วพร้อมกับเผยว่าตอนนี้พักไว้ก่อนเลยและตอนนี้มีปัญหากันด้วยเราห่างกันด้วยค่ะ ช่วงนี้เขาก็กลับบ้านเขาอยู่ที่บ้านเขาถามถึงสาเหตุทางด้านพั้นช์ได้เผยว่ามีปัญหากันมายาวนานสักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่างั้นลองห่างกันดีกว่าแยกกันไปทำอะไรที่เขาชอบเราทำทุกอย่างมาตลอดแล้วให้เขาไปทำในสิ่งที่เขาต้องการก่อนมันเป็นปัญหาสะสมมาค่อนข้างนานก็คุยกันบ้างแต่เล็กน้อยและเพิ่งไม่นานที่ห่างกันไปยังไม่ถึงเดือนเลยเมื่อถามว่ามีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมเจ้าตัวเผยว่าให้เป็นเรื่องของเวลารอให้อะไรคลี่คลายมากกว่านี้อีกนิดนึง แต่ก็ยังไม่ได้ใช้คำว่าเลิกแค่ห่างกันไปก่อนอย่างไรก็ขออวยพรให้ความรักของสาวพั้นช์และสามีกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ